นานะครับผม เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ค่ะ หยุดเหงาไปด้วยกันค่ะอยากฟังจุงเบยนะครับ ยอยุ้ยนะครับผม แตงเมนะครับผมขอเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอหน่อยค่ะ พี่แอมสุดหล่อนะครับ
อุ๊ยมีพี่แอมร้อง
น้องจูนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่แอมที่ชงอ้นรี ขอบคุณจากใจบ้านอ้นรีนะครับ ที่ผมชงไปได้รับการตอบโต้เป็นอย่างดีนะครับ แค่คำว่าอภัยครับพี่แอมจากน้องโจนะครับ
จะเปิดไหมเปิดสิ
น้องเติร์กนะครับผมพงศกรต้องเพลงสามชาติเลยครับพี่แอมบวกกับพี่แอมเต้นด้วยท่าทางจะมันน่าดูนะครับ เมื่อกี้มันไหมครับ เห็นขอบชีสของพี่ไหมครับ รักเธอมากมายนะครับ ขอเพลงเกิดมาแค่รักกัน ขอเกิดมาเพื่อรักเธอนะครับ วีเจแอมสุดหล่อ น้องพึ่งนะครับผมเพลงรักของฉันนั้นคือเธอวงเล็บเปิดพี่แอมวงเล็บปิดนะครับ น้องจูนเช่นเคยนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่แอมสุดหล่อที่ชงอ้นรีขอบคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนข้อความจะซ้ำกันกับเมื่อกี้ อุ้มอิมนะครับ ขอเพลง The Star 10 ค่ะ คงเป็นเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะครับ ขอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นหน่อยครับลุงแอม มีลุงผมมาแล้วนะ เพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ครับ จากนางวาฟิลนะครับผม แค่ล้อเล่นนะครับผมขอเพลงไม่ต่างกันครับ ตกลงน้องตั้งชื่อเพลงว่าอะไรพี่แอมนะครับ ยิ่งคุยยิ่งเหงาของพี่นัทค่ะ มุกซ่านะครับผม น้องนุ่นนะครับขอเพลง